สิงห์เวิลด์โชว์
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ในโอกาสเดียวกันนี้นะคะ คุณอุดรพันธ์ก็มีของที่ระลึกที่จะมาให้ชื่อคุณป๊อตนะคะ โอ้โห สวยมาก ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ใครไปใส่ก็ไม่ได้ทีนี้ว่าจะขอซะหน่อย
<laughs> พี่บวยพลาด ก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
เชียงใหม่ FC
โอ้ย
สุดยอด เร็วๆนี้เจอกันที่กรุงเทพนะครับเชียงใหม่ FC
นี่ละ
อยากจะรู้ว่าแหมอยู่ถามรู้อยู่แล้วคนไทย
หน้าตาอย่างนี้ให้ถ่าย
ครับ อุตรดิตถ์ครับ
อ๋ออุตรดิตถ์อ๋อบอกไปแล้วแม่กำลังจะทาย
เขาบอกไปแล้ว อันบางทีมันไทยไม่ถูกหรอกคุณลองแลกไลน์กับเขาดูสิ
จ้ะ ลายเหรอ เฮ้ย
นี่เห็นไหม
อุ้ยพี่เอาจริงเหรอ
เห็นไหม ลำพังเมียที่บ้านมีปัญญาเลี้ยงหรือยัง
พี่คะ หนูกินเยอะ
แน่นอนครับ แล้วยังไม่พอครับ เราต้องก้าวไปไทยลีกด้วยครับ
คุณประกาศอย่างนี้ครับ
น่าจะจบธันวาครับ
ธันวา
ครับผม
ปีนี้
ปีนี้ครับ
เชียงใหม่ FC ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแน่นอน
พี่บวยไม่พูดเองแล้วครับ
เอางี้ถ้าวันนี้ผมพูดผมก็เป็นคนเตะไปแล้วนะครับแต่วันนี้เชื่อไหมว่าคำพูดเนี่ยคำพูดเรียกเรา
เดี๋ยว อันเรารบกวนตรงกลางเวทีหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมโอเคครับ
ผมเชื่อแบบนั้น
ก็ฟุตบอลทุกคนนะครับ
จ้ะ
สิ้นธันวานะครับ เราจะขึ้นD1ด้วยกันครับโอเคครับ ครับผมธันวาคมปีนี้นะครับ
เชียงใหม่ FC
เชียงใหม่ FC
ขึ้น
ขึ้นดิวิชั่น1แน่นอนครับผม
เย้ โอ้ยแค่นี้แหละ
อันไหน
ฝากทุกคนนะครับผม
ชนะเท่าไหร่
ชนะ
บอกสกอร์เลยชนะเท่าไหร่
น่าจะ 3-0 นะครับ
โอ้
3-0 แน่นอนเปล่า
แน่นอนครับต้องเดี๋ยวครับต้อง
30 อ่ะ
แต่ขัดเยอะๆเนาะ
บูสิงไลฟ์นะ จ๊ะพี่
หรือไม่เบียร์สิงห์ลาดหน้า
ผมไม่กินเบียร์ครับ
ไม่กินเบียร์สาบานกินอะไร
กินอะไรอ่ะ
โซดาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยกินโซดาต้องผสมไหม ผสมไหมคะโอ
ผสมครับ
อันนี้
้ย
ที่บอกว่ากินโซดาเมื่อกี้เอาตลกหรือเอาความจริง
ตลกครับ
เอาตลกใช่ไหมเฮ้ย ยินดีด้วยสู้เหมือนกันเลยมึงอะ โอเค
โอ้ยอ่ะเมื่อกี้บอกว่าจะต้องเรียกเบอร์ 9ออกมาทำไมนะคะ
พรุ่งนี้ 3-0
30จริงหรือเปล่าคะ
ก็ คนนี้เป็นความหวังของเชียงใหม่ FC นะครับ
พี่อย่าเพิ่งร้องไห้พี่ชัดชัย
หน้าเขาเป็นแบบนี้
อ่ะความหวัง
ที่บอกว่าความหวังคือเขาสามารถยิงได้ทุกโอกาสทุกเมื่อที่มีโอกาสนะครับเขาฝากไว้กับที่เบอร์ 9ด้วยครับ
โอ้ยอ่ะขอเสียงปรบมือพี่เบอร์ 9หน่อยได้ไหมคะ
ประกาศหน่อยชัดชัย
โอกาสจะอยู่กับพี่เบอร์ 9พี่ฉัตรชัยนี่แหละ
พรุ่งนี้ เชียงใหม่ FC เจอกับสุโขทัย FC ที่สนาม700 ปียิงกี่ลูกครับ
ก็ต้องถามคู่หูผมอีกครับ
เอาลักษณะมึงไม่มั่นใจใครเลย
นะคะโอ้โหโอ้โห pattern เดียวกันเลยอ่ะ
ครบเลยนะนี่อันนี้ตัวจ่าย
<laughs>
อันนี้คู่หูกันขาดอีกตัวนะครบขาวงไพ่พอดีเลย
จ้ะ
มีไหม
โอ้ ย อ่ะ
คู่หูชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
อานนท์บุภาครับ
อานนท์บุภา
โอ้ย
และรู้ไหมว่าอานนท์บุภาเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพราะด้วยวันนี้จะโชว์เพลงใช่ป่ะเพลงอะไรที่ร้อง ขอเบอร์แลกใจ
<laughs> ท่านกำลังเข้าสู่บริการหรือเปล่าคะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ป่ะพี่ได้ไหมคะ
ลองไม่เป็นครับ
เดี๋ยวหนูร้องไห้แล้วพี่เต้นโอเคป่ะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
หนู
ทุกคนครับผมรู้ว่าทุกคนเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่ยืนอยู่บนเวทีอาชีพนะครับแต่ว่าอย่าถอยข้างหลังมากครับ
ใช่
จอเนี่ยเช่ามาแพงไม่ได้ซื้อครับเถิบขึ้นมาครับ
คือ
เฮ้ยเฮ้ย บอกเพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศด้วยเฮ้ย Excuse me please step up to the front because this bag so expensive
อ่ะ นะจ๊ะ
โอเคเคลียร์ชัดเจน
แล้วสามหนุ่มนี้ด้วยค่ะคือหนูเชิญหลายครั้งแล้วขอตรงกลางเวทีด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาเตะฟั่มเลยบนเวทีนี่เถิบหน่อยครับคุณ
ขอเชิญหน่อยค่ะ
ไม่ได้ถอยก็แกถอยมาเนี่ย
นะจ๊ะพี่ชาชัยขยับมาใกล้หน่อย
คนนี้ชื่ออะไรนะครับ
นะคะ
อานนท์บุภา
อานนท์บุภาร้องเพลงอะไรดีครับวันนี้ อานนท์ร้องเชษเต้นกับชัดชัยเต้นอยู่ตรงกลางมา
โอเคนะ
เคย
เรียบร้อย
นักบอลทำได้ทุกอย่างถ้าไม่ทำคุณต๊อดอยู่บอกถอนเลยใช่ไหมต๊อดถอนเลยนะถอนเลยพ่อเลี้ยงอยู่ตรงนี้ด้วยไม่ทำเบี้ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงไม่ถ้าไม่ทำไม่ร้องอาทิตย์นี้ไม่ต้องให้เบี้ยเลี้ยงครับพ่อเลี้ยง
ใช่พี่ นะจ๊ะ แล้วพี่คิดดูว่าคนดูเยอะมากขนาดนี้พี่ไม่ทำพี่อายไหมนะ
วันนี้ไม่ใครร้องเพลงดีสุด
คนไหนร้องเพลงได้บ้างคะ
โชว์หน่อยครับ
ไม่เชื่อว่าจะไม่มีนะคะต้องมีสักคนนะ
และไม่น่าเชื่อตัวแทนคือสตาฟโค้ชนั่นเอง Yo sing a song sing a song. What's your name? Leonis. Where you come from? Brazil. Sing, please song a Brazil, sing a Brazil song. เพลงเหรอเฮ้ย You know Copacabana Copa Rachada You know Copacabana you know กี่ครั้งละ คิดว่าคิด choose yes of your team.
นะมีใครคะ
แจ็คมา
พี่แจ๊คพี่แจ๊คอยู่ไหน
เย้
โอ้
เฮ้ยใช่แน่นอน
ย
ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้
บอดี้สแลมครับ
ดูก่อน
ใช่ไม่ใช่
ดูจากดูพี่แจ๊ค พี่แจ๊คเฮ้ยใน
อยากเห็นคนไทยบินได้ เฮ้ยแจ็คเป็นอะไรการ์ตูนอ่ะ
พี่แจ๊คตอบเลย
โอเค
ญาติฝ่ายไหน
อย่าไปถามเยอะอย่าไปถามเยอะ
ไม่ค่อยกัน
แจ็คครับวันนี้แจ็ค
โอ้ยพี่ฝั่งนู้นก็ออกมานะพี่บวย
ไซมอน dance โอเค
ดูฝั่งนู้นด้วยมีฝั่งนู้นด้วยนะจ๊ะ
พอแล้วเช่พอแล้ว dance ไม่เป็นเฮ้ยเขาพูดภาษาอังกฤษปะวะ dance พี่ dance ไม่เป็น ผมคุณจะแปลว่าไงดีครับแล้วไงต่อไซมอน Dance can you เขาบอกว่าไงครับ ไม่เป็นพูดภาษาไทยใช่ป่ะผมได้ยินไม่ผิดใช่ป่ะครับ ไม่เป็นทำไมไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นออกจากเชียงใหม่ FC ไปเลย ทำไมล่ะ What's your name?
อุสมาน
ฮะ
อุสมาน
อย่าเอาฟันเฉาะไม่สิครับอุสมานโอเคสิแจ็คไปไหน
พี่แจ็คตรงกลาง
แป๊บนึงพี่เชียงใหม่ FC
โอ้โห
เดี๋ยวอ๋อสบายใจแล้ว
โอ้ ย
นี่ แจ็คเป็นต้นแบบ one two three four โอโนหายไปไหนมานี่อุสมาน โอ้โห Five of you then follow Jack โอเค
โอเคนะคะ
เอา feel ไว้เต็มที่แจ็ค
ไปกับพี่แล้วสบาย
วันนี้แหละ พรุ่งนี้จะมีคนเชียร์เราเยอะไม่เยอะอยู่ที่ตรงนี้แหละ
ไปที่ตับ
เดี๋ยวอยู่ มา two music มา
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
It's one, look at you is one seven อยู่นี้ อยู่เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมสื่อสารกันเดี๋ยว
แป๊บนึงนะคะ
Decision of his dad, okay, pass or not? No ก็แค่นี้แหละพอห้าคนพอได้
จะไปก็รีบไป
อานนท์
ไปกับพี่แล้วสบาย
sure
ยกพี่พาไปที่
ซอยเลย ต่อไปต่อแจ็คเลย
ผมที่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานผัดไทยตำมั่วตำซั่วตำเต็มต้องออกแรง
แต่ยังไม่ให้ลง
ท่านผู้เกียรติครับเคยไปแบบเราไปเล่นเกมในแบบพวกอันวัดไหมอันนั้นมานี่
จ้ะ
เคยเล่นเกม3 4 5 6 7 8 9 10 11 คนแสดงว่ามีต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ ทุกคนยืนบนหน้าเวทีครับเถิดมาครับ
รบกวนขยับนิดนึงนะคะ
เราตัดสินง่ายมากครับ
3
เดี๋ยว
ดีเจบอกว่าหาเพลงไม่ทันเลยงานนี้
อะไรครับ เดี๋ยวเต้นไม่ได้โอเค
ดีเจจะไม่เอาเพลงซ้ำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหม Music มาเลย
ดูจากลักษณะท่าทางของแต่ละคนแล้ว ทุกคนมีดนตรีในหัวใจ
เต็มที่นะ วันนี้เรา เดี๋ยวช่วง music เดี๋ยวผมส่งอีกทีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผม
จะไปก็รีบไป ไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ปรบมือด้วยครับ แน่นอน